อ่ะเริ่มจากอ่ะฝั่ง
ครับ
ดึงอะไรของเรา
เล่นเป็นหงเสนนั่นเองนะครับผมในเรื่องเป็นนักเลงจากหัวหน้าแก๊งฝั่งธนครับ
อ่าเหรอ ครับ
อ่ะพี่บุ๊คพี่บุ๊คเล่นเป็น
ผมเป็นยงครับ เป็นหัวหน้าแก๊งฝั่งกรุงเทพครับ
น้อง
อ๋อน้อง
เป็นหัวหน้าแก๊งแล้ว
อะไรอ่ะ
น้องอีก
ก็น้องไงก็ฝั่งกรุงเทพกับฝั่งนนท์ไง
อ่าแล้วอีกฝั่งหนึ่งครับ
ใช่ปะ
ครับผมเป็นหัวหน้าแก๊งครับผมชื่อเสงครับใช่ครับ
ถามถามพี่เกรซดีกว่าครับ
ครับผมผมเป็นใครสักคนครับชื่อโซ่ครับ
ครับ อ่า
เออ
เฮ้ยเขาตอบดี
เป็นคุณเป็นลูกน้องแก๊งผมคุณเป็นลูกน้องแก๊งผม
ก็ได้ครับ
ได้ครับได้
เป็นลูกน้องก็ได้ครับ
เรื่องนี้มันยังไงเพราะฟังชื่อเรื่องมันต้องมีการต่อยกันมีการบู๊กันเนาะ
มีทุกอย่างครับเรื่องนี้มีแต่คนอยากเล่นมากแต่ว่าพวกเราได้เล่น
อืม โอ้
อ่ะแล้วบอกคน
ทำไมทำไม
แกแกได้ถามคนอื่นเขาหรือยัง
ทำไมทำไมก็ถึงอยากเล่นเพราะอะไร
มันมีแต่อะไรที่แบบเด็กผู้ชายอยากเล่น
ใช้กำลังอย่างนี้เหรอ
ใช้กำลังใช้กำลังครับแต่
อ่า
อืม
คือพวกเราเนี่ยจริงไม่ไหวแล้วนะ อะไรหายาก ดันเป็นเราได้
เราฟิตแล้วไง
โอ้
อ่ะเราบอกคนที่เขาไม่ได้เล่นว่ายังไง อยากบอกอะไรคนที่เขาไม่ได้เล่นเรื่องนี้เออ
อะไรนะ เสียใจด้วยนะหนูบทนักเรียนเนี่ยหลุดจากพวกพี่ไปนานแล้วลูก
เออ
แล้วแล้วแล้วพี่ถ้าย้อนวัยกลับไปในเรื่องต้องใส่ชุดนักเรียนขาสั้นได้ไหม
โอ้โหเด็กโข่งเลยครับเนี่ย
อ่ะแต่ละคน character เป็นยังไงบ้างความยากของมัน
ครับผม
อ่ะฟอสฟอสก่อน
เป็น feel แบบของผมจะเป็นพูดน้อยต่อยหนักแล้วก็มีเหตุผล อย่างตัวพี่เกสนี่ก็จะเป็นแบบบ้า
อืม
ใจร้อน แค้นแค้นเขาแค้น
ครับ
ไม่มีค้าขาแล้ว
ไม่ไม่มีขาขาแล้วครับมีแต่แบบมี
ว้า
ควักว้ากมีแต่ว้าออกไปครับ
ว้า ช้างกูอยู่ไหนอย่างงี้
อ่าไม่ไม่ใช่อาจจะคนละเรื่อง อ๋อ เออคนละเรื่องเราเออเราไปได้เหมือนกันนะ
แต่ยืนยันว่าบุ๊กเล่นเรื่องนี้นะลูก
ยืนยันครับทำทำไมอะครับ
เออพี่รู้สึกว่าบุ๊กเออบุ๊กดูเหมือนไม่ได้เล่นเรื่องนี้ช้างอยู่ไหนเมื่อกี้เออ
อ๋อแซวแซวแซว
เอาอย่างพี่เกตคือมันต้องวากไงเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นภาพนั้น
ครับ
เออเรื่องนี้ผมว่าค่อนข้างจะแตกต่างจากเรื่องอื่นๆครับบทเรื่องอื่นจะเป็นแบบนุ่มอบอุ่นค้าขาใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบหนุ่มแบบ
หนูคะหนูขา
นักเลงใช่ครับเป็นนักเลงที่แบบ
สงสารพี่เกดอะ
<laughs> กูช็อตเลยตอนเนี้ย
แต่สนุกอะ อยู่กองพี่เกดคือตัวโดน
<laughs>
เอาเหรอ
เออโหตัวโดนใช่
ปกติถ้ากองอื่นบุ๊กจะเป็นตัวโดนแต่กองนี้พี่เกรซเป็นตัวโดน
อ่ะ อ๋อมีหน้าบุ๊กดูเข้มดูแบบฮึกเหิมตลอด
มันปักธงแล้วมันปักธงแล้วค่ะ
เดี๋ยวบุ๊กหาพี่เตมาเป็นเป็นพรรคพวก
อ๋อ
ใช่พี่เกรซตัวโดน
ครับไอ้เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วนะครับ
หมายถึงว่าเราต้องบอกว่าต้องแบบใช้กำลังนู่นนี่นั่น
อ่าไม่ใช้กำลังเป็นคนแบบ ตัวนี้เข้ามาคุณโซ่เข้ามาที่จะคอยแบบคอยเบรก
คอยเบรกอารมณ์เขา
ครับ
เขาชอบแบบว่าทำอะไรไม่คิดเราก็จะแบบเป็นคนคิดมากกว่าทำแล้วคอยแบบเบรกเบรกเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ได้ไปเบรกคารมเลยเจอคารมไปต่อด้วยกันเลย
อะไรนะ
พูดอะไรวะ
<laughs> ผมเพิ่งเคยสัมภาษณ์กับคุณครั้งแรกอ่ะคุณแม่งได้ว่ะ
คารมไปต่อ
อ่า
เป็นอ่ะแล้วบุ๊กอะเล่นเป็น character เรา
ครับบุ๊กไปเล่นเป็นยงครับผมก็
ครับ
พี่ตาปะกี้บุ๊กเหรอลูกหมายถึงบุ๊ก
อ๋อ
character บุ๊กลูก
อ๋อคาคาคาเอ้ย character บุ๊กก็เป็น feel แบบว่าไปใช้สมองเหมือนกันครับก็คือจะเป็น feel เป็นนักเลงที่เก่งนะ
นี่ใช้แล้วนะ
พี่เกสหมายถึงว่า
โฟร์ไม่ support คู่เลยอ่ะ
อ่า
เฮ้ย
เมื่อกี้ใช้สมองแล้วฟอร์ได้ไง
เฮ้ยทำหน้าไงเนี่ย เอา character เออ
อะไรทำไมเขาแล้วเขาพอเราได้มาได้ cast แล้วเขาไงเขาทำได้มาใช้สมองหมายถึงว่าในเรื่องอ่ะ
ไม่คือตัวผมมันจะเป็นเหมือนนักเลงคือเก่งนะหมายถึงเราจับมีดผาอะไรเป็นหมด
เก่งเลย
อ่า
ปืนเปินเป็นหมดแต่ว่าเราอ่ะจะไม่ใช้เพราะเรารู้สึกว่าความสงบสงบสุขเนี่ยมันดีกว่า
อ๋อ
เราก็จะคอยคอยเบรกเบรกเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเบรกเบรกฝั่งนี้ด้วยเพราะว่าเขาเป็นพี่ชายเรา
อ๋อ อ่าฮะ ครับ
เป็นน้องเป็นน้อง
อืม
ใช่เขาจะตีกัน
ครับ
ใช่ใช่
เก่ง
ถูกไหม
ดีใช่ใช่
อืม ดีนะสคริปต์อยู่ข้างล่าง
รู้สึกไงรู้สึกไงว่าที่การรวมตัวกันสี่คนมัน
ครับ
มันดูเป็นปรากฏการณ์เพราะดูแต่ละคนก็คือ
ตอน ตอนนี้ไม่รู้จะสงสัยใครก่อนเนี่ยสี่คนเนี่ย
ครับ
ครับ
เออ
คิดว่าบุ๊กว่าสี่คนนี้ใครน่าสงสารสุด
ทำไมอ่ะ สงสารตัวเอง
สงสัยกันเหรอ
สงสาร สงสารสงสารกูค่ะ
อ๋อ
มึงแกล้งกูทั้งวันเลยค่ะไปถ่ายอ่ะ
ทำไมอ่ะพี่เกต
ผมผมไม่ได้นั่งพักเลยไอ้
พี่เกตเป็นไงบอก
คือเขาจะแยกกองสองกองใช่ไหมแต่พอมันว่างปุ๊บมันมากวนผมละมันมาแกล้งผมละ
ก็พี่เกดน่ารักพี่เกดน่ารัก
อืม
ไหนเราแกล้งเขาแล้วตบท้ายด้วยนะ
พี่เกตเคยได้ยินเกียรติศัพท์เขาไหม
ผมไม่
ใคร
ได้ยินไม่ไม่เท่าไหร่แต่โดนเองเนี่ยผมค่อนข้างค่อนข้างหนักเลยล่ะใช่ครับหลังผมเวอะหมดแล้วตอนเนี้ย
ฝังใจเหรอ เออมีอะไรปรึกษาพี่ฟอร์มไหมว่าเออถ้าจะต้องเจอบุ๊กมันจะต้องยังไงรับมือยังไง
ต้องทำยังไงไหมครับบอส
ฮะ
รับมือคนนี้
เอาแบบไหนพี่
เอ้
เออ
ยไอ้บ้าเออ
อะไรวะเนี่ย
เออ
เอาใบใบ
เอาไบร์ทเป็นไงบ้าง
ใบใบยังอยู่ไหมลูก
เออไบร์ทเป็นไงได้เล่นมา
ว่าไปแค่นั่งฟังเขาคุยกันไปก็เพลินแล้วครับ
เออ
เออมีรับน้องไหม
ครับ
อ่ะบุ๊กยังไง
ยัง
ไปยังนิ่งๆอยู่อะยังไม่ค่อย
มีนัดกินข้าวมีนัดมีมีนัดกินข้าวกัน
เออนั่งกินข้าวกันครับ
อะไรกินข้าว
อยู่
อ่า
ไป
น้องอะ
ฮะไปยังนิ่งๆเรายังกลัวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรอละละลายไอซ์
เดี๋ยวรอสนิทก่อนเดี๋ยวรอสนิทก่อน
เออใช่
ไอ้นี่ต้องสนิทเลยกันเดี๋ยวกล้าเล่น
ทำไมอะทำไมถึงกลัวเขาอะ
ไม่ตอนตอนตอนถ่ายไปไปหลับครับ
มันยังไม่สนิทไง
เพราะว่าพอพักกองไปก็หลับ
เออคือ
เขาก็เลยเราบุ๊กก็เลยไปไปไปแกล้งพี่เกรซแทน
มันหลับตลอดเลย
ใช่
คือผมว่ามันมันไปไม่ถึงไบค์ครับเพราะว่าบางทีผมมานั่งอยู่ข้างไบค์แล้วพอไบค์อยู่ข้างๆอ่ะมันยังไม่ทันเล่นไปถึงไบค์มันเล่นผมจนสนุกแล้วมันพอใจแล้ว
อ่า
อ๋อก็คือเป็นตัวโดนแล้วก็ตัวขวางไว้ด้วย
มันก็เดินไปแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
พอดี
อ่าใช
คือไบร์ทคือไบร์ทเนี่ยรุ่นเดียวกับบุ๊กนะครับแต่ว่าเขาหน้าเคารพ
่ ใช่เอ้า
อ่ะแล้วพี่เกดอะ
แล้วกูแก่กับมึง
อ๋อพี่เกตนะ
ไม่ในเรื่องอ่ะมันบูแค่ไหนมันจะต้อง เตะต่อยแค่ไหน
มีหมดเลยครับมีสนับมีมีดมีปืนมีบุหรี่
อืม
มีรถถังมีเครื่องบิน
เฮ้ย
รถถังยังอันนี้ยัง
เฮ้ยไม่มีไม่มี
มีระเบิด
อันนี้ยัง
ไม่มี
ไม่ไม่
อันนี้เยอะเกิน
ไม่ได้เราถามคนละเรื่อง
ปฏิวัติไงยุคปฏิวัติ
อ๋
อ๋อ
อ่า
อ จริงเหรอตอนถ่ายมีจริงเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
เออ
พูดไปก่อน
ยัง
อ้าว ไม่แล้วมันต้องไปเพิ่ม skill ตรงไหนอย่างฟอสออกกำลังกายแล้วเขาจะได้รับคนอื่นยังไงพี่เกณฑ์ออกกำลังกาย ไบค์ก็ออกมันต้องยังไง
skill ผมว่าน่าจะเป็น skill action
ครับ
เฉียดเฉียดนะพี่ไม่เอาจริงนะ
เออ
อะไรอย่างงี้
เออ
โนจริงยาวเลยนะ พักกองยาวนะ
อ๋อ
มันมีดไงมีดมันแทงไง
เออ เออใช่ใช่ใช่
ถ้าจริงปุ๊บแล้วไปเลยนะ
นี่มันแข็งนี่มันแข็งค่ะใช่
เอออะไรของพี่บุ๊กต้องไปเพิ่มตรงไหนไหมนอกจาก
น่าจะ action แหละครับใช่เดี๋ยวเขาน่าจะมีส่งเวิร์กชงเวิร์กช็อปอะไรแต่ว่าจริงๆตัวละครบุ๊กไม่ค่อย action เท่าไหร่ครับ ใช่
มันต้องทำหน้าให้เป็นนักเลงยังไงบ้างหมายถึงต้องทำหน้าแบบ
เนี่ยหาอยู่เหมือนกันคือเขาบอกว่าต้องเป็นนักเรียนนักเลงกวนๆอะไรเงี้ยเราก็แบบคิดออกแค่แบบ
เออ
อ่ะลองลองลองทำดิลองทำดิลองทำดิ
แบลเชียแบลเชีย
ไม่ได้หรอ
กลัวกันหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวขอขอไปคิดก่อนเดี๋ยวขอไปคิดก่อน
ความเป็นนักเลงของเธออยู่ตรงไหน
เดี๋ยวขอ
เออ อ่ะพี่เกสอนสอนสอนพี่บุ๊กดิน้องบุ๊กสอนน้องบุ๊กทำเป็นนักเลง
อ่า ความเป็นนักเลงกวน
ก่อนไปเล่นเป็นคนดีก่อนนะลูก
โอ้โห
ไม่หมายถึงในเรื่องในเรื่องผมเป็นพี่ไงผมเป็นพี่ผมต้องสอนน้อง
อ๋อ อ๋อ อ่า
ว่าต้องเป็นคนดีนะไปอยู่แก๊งไหนอ่ะต้องดูแลเขาให้ดี
อ่า ได้
อ่า
เออกับ
ครับพี่ ได้พี่ชายก็ก่อนจะส่องน้องก็ทำตัวให้ดีก่อนนะครับ
ขอโทษครับ
อยู่ฟอสบายในเรื่องนี้ไม่ต้องมาแบบว่า
ครับ
ต่อปากต่อคำ
ทุกเรื่องเป็นตัวดู เรื่องเลย
เอออ่ะแล้วของ
ครับผม
พี่ไบร์ทกับพี่เกสอะมันต้องบูแค่ไหน
อะไรอ่ะ
ผมว่าบูค่อนข้างเยอะครับเพราะว่านอกจากที่น่าจะเข้ากับฟอร์แล้วมันต้องมีเข้ากับน้องม่อนด้วยนะครับที่จะตีรันฟันแทงกันไม่ใช่แค่มีดอย่างเดียวไม้
ใช่
หมัด
ด้วยปืนด้วย
ไม้ มีคมแฝกด้วย
ใช่ใช่เตะต่อยอะไรเยอะแยะมากมายนี่คงแบบมีจริง
ใช่
มีไอ้นี่ด้วยไอ้ไอ้ของเส้าหลิงอะที่เป็นเหมือนไม้ที่มัน
อ๋อ
อ๋อมีเป็นโซ่ด้วย
มีโซ่อะ
พี่พี่ฟอรู้ป่ะพี่เขากระซิบว่าอะไรเมื่อกี้ว่าพี่ฟอเชื่อได้ไหม <laughs> ตอนนี้ความน่าเชื่อถือของเธอ
ฟอส
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้มีจริงครับ
อันนี้จริงอันนี้มีจริงอันนี้ฟอสเชื่อได้จริงเพราะว่าทั้งวันถ่ายผมไม่รู้ว่าบทฟอสจำได้ดีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าสิ่งที่บอสฟอสพูดทั้งวันคือเรื่องนี้แม่งมันว่ะพี่แม่งมันว่ะมัน
ใช่
จริงจริง
ผมชอบผมโคตรชอบเรื่องนี้เลยว่ะ
มันเอาทั้งหมดมาลงในเรื่องนี้เหรอ
อืมมันมันพูดทั้งวันเลยจนผมไม่รู้แล้วว่าแบบอันนี้อันนี้อันนี้แล้วบทบทฟอสมีไหมนะบทพูดพูดอยู่คำเดียวเลย
ว่ามันเรื่องนี้มันแน่ๆครับมันเรื่องนี้มัน
ครับ
อ่ะแล้วของไบร์ทจากใจยังไงบ้าง
จากใจตอนเนี้ย
ครับผม ไว้กำลังซึมซับพฤติกรรมอยู่ครับแล้วก็
อ่า
กำลังแบบว่าเรียน
โอ้แอบน่ากลัวนะ
ครับ
รู้เรียนรู้แต่จริงๆในเรื่องไปคิดว่าทุกคนน่าจะต้องไปเรียนเรื่องพวกคิวมาเพราะว่าทุกคนก็แบบจะเต็มใส่เต็มมากๆเลยครับเพราะว่าอย่างที่ฟอสบอกไปถ้าเกิดพลาดมามันก็น่าจะต้องพักกองทุกคนก็เลยน่าจะต้อง
เรียนรู้เรียนรู้ คิว
เพราะทุกคนใส่เต็มจริงๆไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แค่เราสี่คนแบบตัวอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับก็ต้องไปเรียน
แสดงว่าเรื่องนี้ไม่มีวันปิดกล้อง เพราะพักกอง
ปิดเถอะ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
วันนี้พี่พี่แช่งกันปะกันเนี่ย
อย่าพูด
ไม่ก็เห็นพูดมาเหมือนเหมือนให้เตรียมเตรียมไว้อะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ เฮ้ยบุ๊กถอนตัวทันไหมครับ
ไม่เพราะทุกคนใส่เต็มไงทุกคนใส่เต็ม
โอ้แต่เรื่องนี้เขาเป็นแบบเมกะโปรเจกต์เขาบอกมาแล้วว่าเรื่องนี้
อ่าอ่า
เออ
จัดเต็ม เพราะส่วนใหญ่ซี
เออ
ค่ารักษา
รีส์ จี เอ็ม เอ็ม ที มันจะแบบ
เต็มวงเงินประกันแต่วงเงิน
อย่ามันเป็นลางไม่ดีพี่เกส
คิดว่าค่ารักษา คิดคิดว่าค่ารักษาจะหมดไปกับใคร
ฮะ
พี่เกรซก่อนเลยเพราะบุ๊กเล่นจริงแล้วโดนจริง
ไม่หมด
ความในใจละความในใจละ
บางทีโมโห โบ๊ะโอ้ยพี่เกรซขอโทษครับ
แต่เขาเป็นพี่เราแต่เขาเป็นพี่เรานะ
แต่ว่าเลือดอาบเลย
มึงพี่มึง มึงน้องกูใจเย็นไว้
พี่น้องตีกัน
ครับ
เออไม่คิดจะห้ามเลยเหรอ
เพราะ เพราะว่าพี่แบบว่าห้ามไม่ให้รักกับผู้ชายแก๊งอ่
เอ
อ่า
า
อ
แล้วเนี่ยเขาแบบหนีตามผู้ชายอ่า
เราหลงหลงคารม
อ๋อเหรอ
หลงคารมผู้ชายครับใช่
<laughs> อยู่กับพี่ก็อย่างเงี้ยแหละน้อง
เออ
ดูพี่ฟอร์ด in character
อินมาก
ชอบมาก
ฟอร์ดอินมาก นี้ ไม่ได้เลย
เหมือนคุณทีว่าบิดปุ๊บลืมตา
จับทั้งวัน
สนุกเรื่องนี้สนุกสนุกจริงนะ
ครับ
นี่คือละครบู๊จริงๆเนาะ action จริงๆเนาะ
action ครับ action
ไอ้ที่พูดมาเนี่ยเนาะทั้งหมดเลย
ใช่ถึงจะดูติดเล่นแต่จริงๆแล้วมัน action จริงๆครับ
โอ้
เอาเหรอนึกว่า
ใช่
comedy
ใช่
เออเนี่ยตลอดมาคือแบบ
เอ่อถ้าเชื่อฟอยก็อาจจะเป็น comedy
เออ
เอ่อแต่ว่าไปดู trailer ได้ครับมัน action จริง
มันมากมีมัดมีดแทงกันด้วยนะ
นี่ก็เกี่ยวกับอาวุธตลอด
มันชอบจริงผมบอกแล้วมันชอบมาก
บ้าพลังนะ
เออ อ่ะสุดท้ายแล้วไบร์ทเขามาใหม่เป็นน้องใหม่เราทั้งสามคนมาก่อนเราอยากจะมีแนะนำอะไรหรือว่าให้ไบร์ทเลือกไปในทิศทางไหน
อ่า
โอ้ย
แต่ละรุ่นพี่เพราะว่าสามคนคือคนละ
ๆอ่า
character
ใช่
อ่า
ก่อนครับ
อ่ะเริ่มจากใครก่อน
อ่ะพี่ฟอสถ้าแนะนำรับน้องว่าเอออยากเอาใครเป็นตัวอย่างใน
ในกองนี้
หรือใน จี เอ็ม ที วี ก็ได้
อุ้ยอุ้ย
ตัวอย่าง
ฮะ สุภาษิตว่าไงวะ
<laughs> ไปหาสุภาษิตแล้ว
เข้าเมืองตาหลิวหรือเปล่า
เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามอ่า
อ่า
เราต้องหลิวตาตามใครบอกไปไป
เด
ฮะ มึงอยากเป็นตัวโดนหรืออยากเป็นตัวตัวเล่นอ่ะ
ตี
ทำไมตัวโดนยิ้มอ่ะ
บุ๊กเคยเป็นตัวโดนมาก่อนเข้าใจ
ใช่ไงทุกวันนี้ก็
ไม่ไม่ใช่แล้วต่อไปนี้จะไม่ใช่อีกต่อไปครับ
เออ
นี่เขาบอกผมเลยนะฟอสฟอสกองเนี้ยเล่นพี่ไบร์ทนะเว้ยเอ้ย
เฮ้ย
เล่นพี่เก๋
หลุดหลุดหลุด
อ้าวอ้าว
เอาแล้ว เอาแล้ว
หลุดหลุด
เฮ้ยนี่ความในใจนะเนี่ย
เออความในใจไหมเนี่ยความในใจไหมเนี่ย
ความในใจนะเนี่ย
ไม่บุ๊กบอกเล่นเล่นพี่เก๋ด้วยเป็นลุมเรื่องนี้ลุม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 
อ๋อ
บุ๊กบอกลุมด้วยเรื่องนี้ลุม
ไม่เพราะมีมาร์คด้วยมีมาร์คมีพร้อมคิดดูพี่ม่อนอย่างเงี้ย
ด้วยเออเอเนจีอย่างเงี้ย
โอ้โห
ทุกตัวแม่งธาตุไฟหมดเลย
ใช่บุ๊กกลัวว่าถ้าบุ๊กจะเป็นตัวโดนบุ๊กจะอยู่ไม่ได้
เออ เออ
บุ๊กก็เลยต้อง
ไอ้มอม
โน้มน้าวคนอื่นก่อน
ไอ้พร้อมไอ้มาร์คไอ้ม่อนอีก
อู้
โอ้เรื่องนี้มัน
โอ้
รวมแต่ละคน
ไอ้ม่อนนี่อินกว่าผมอีกนะเดินมาแบบ
อ่ะ
พอดโหเรื่องเนี้ย
ไม่ถอนตัวทันไหมลูก
อืม
เราไปบอก
ไม่ไบร์ทไม่เท่าไหร่หน้าเกสอยากจะพูดมาทำไม
ผมผมเริ่มกังวลแล้วว่าอนาคตในชีวิตกองผมจะเป็นยังไง
เออ
แล้วเด็กเด็กเด็กๆมันคึกเด็กๆมันคึก
อ่ะแล้วพี่ พี่บุ๊กบอกอะไรไปคะ
พี่บุ๊กอยากจะเอออยากให้ใครเป็นเอาเป็นไอดอลในค่ายหรือว่าเป็นเดินตามคนไหนยังไง
เออ เดินตามคนไหนใช่ไหมครับเด็ก จี เอ็ม เอ็ม ที วี แปลก แค่นั้นเลย
เออ
ใช่
คือไม่ไม่ไอ้นี่ใครได้เลย
ใช่คือทุกคนต้องแปลกใครที่เข้ามาใหม่ต้องแปลกก่อนเลย เป็นเป็นแบบว่าเขาเรียกซึมซับกันไปใช่
อืม
อ่ะพี่เกดค่ะ
พี่เกส
โอ้ผมผมก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะมากนะครับแต่ว่า ไบร์ทไบร์ทไบร์ทเรา เราก็เติบโตมาแล้วนะ การจะเดินตามใครพี่ว่าไบร์ทเลือกเองได้
เออ
แต่
อย่าเตือนตามพี่
อย่าเดินตามใครอ่ะ ไม่พูด แต่ว่าพี่ว่าน่าจะมีแล้วแหละว่าอย่าเดินตามอันนี้เลยนะมันไม่ได้แบบสักเท่าดีสักเท่าไหร่นะครับเราเลือกเอาเองแล้วกันไบร์ท มันให้มันมี
ได้เลยครับ
มันมีให้เห็นอยู่แล้วไบร์ทไบร์ทไบร์ทเลือกดีๆ
เห็นไหมเห็นไหม
โอเคค่ะ
อ่ะพี่ไบร์ทฟังเนื้อฟังตัวค่ะ
ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมจะไม่เป็นตัวโดนครับ
อ่ะ เห็นปะเริ่มแล้วฮะเริ่มแล้ว
เออ อ่ะ
พูดละ
เขาเขาบอกเธอค่ะบุ๊กว่าเขาไม่เป็นตัวโดน
บุ๊กก็ไม่เป็นเหมือนกันตัวโดน
มันต้องมีเรื่องเนี้ย
มีคนรับจบครับ
ปวดหัวมากตอนนี้โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคอินเสิร์ตจ้า
อ่ะโอเคครับ เนี่ยไหม
ต้องมีนะคะกลางนะคะ